อ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พามาดูเป้หัดขับรถ
อืมนี่เป็นวันที่สอง
ใช่
อ่ะ
ต้องบอกว่าเป้ขับรถเป็นอยู่แล้วที่เมืองไทยเป้ก็มีรถแล้วก็ขับรถได้อยู่แล้ว แต่ว่า
อืม
ไม่ได้มีใบขับขี่ของแคลิฟอร์เนียก็เลยเดี๋ยวต้องไปสอบ
อืม ก็เลยต้องหัดก่อนก็
ใช่
ต้องฝึกมือก็ มือซ้ายเป็นมือที่ที่ คุม blinker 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 แบบแบบแบบ
สัญญาณเลี้ยว
สัญญาณเลี้ยว
อ่าก็คือตอนตอนที่หัดครั้งแรกไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนนั้นคือ
นั่นแหละ
ถึงแม้ว่าจะอยู่มาปีกว่าแต่ว่าไม่เคยขับเองเป็นแต่คนนั่งแล้วอ่ะ ก็ยังด้วยด้วยความจำอ่ะมือมันก็ยังไปทางขวาอยู่ดีเวลาที่จะเปิดไฟเลี้ยว <laughs> ซึ่ง
ตึ๊บอุ๊บอุ๊บอุ๊บ
มันสลับกันค่ะของที่อเมริกาพวงมาลัยอยู่ ฝั่งซ้าย <laughs> ฝั่งขวาจะเป็นที่ปัดน้ำฝน ส่วนไฟเลี้ยวจะอยู่ทางซ้าย <laughs> ถ้า
โอเค
ถ้าใครที่ขับรถที่เมืองไทยแล้วจะมาเช่ารถขับที่อเมริกาต้องมีสติดีๆ เพราะว่ามันจะอยู่สลับฝั่งกัน <laughs> แต่ว่าอันนี้เป็นวันที่สองแล้วที่จะมาหัดขับก็หวังว่าจะจำได้ว่าสัญญาณเลี้ยวอยู่ทางมือซ้าย
อืมแล้วก็
แล้ว อืม
ผมจะ คอยบอกว่า เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ใช่
หรือ ถอยหลัง
อ่าก็คือวันนี้ปัญหาใหญ่น่าจะยังเป็นเรื่องของการกะระยะอยู่เพราะว่ายังไม่คุ้นเพราะเพิ่งขับคันนี้เป็นครั้งที่สองเองก็เลยอาจจะยังกะระยะรอบรถไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่
อืม
ค่ะแต่เดี๋ยวก่อนออกรถต้องปรับกระจกก่อนนะคะ ปรับกระจกมองหลังก่อน โอเคแล้วก็ปรับกระจกข้าง ปรับกระจกข้างก่อน ตอนนี้ปรับกระจกเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมจะออกรถแล้ว ต้องบอกว่ารถคันนี้มีกล้องมองหลังช่วยอยู่ตรงกลาง
อืม
ตรงนี้ด้วยก็จะ
หวังว่าจะเห็น
ใช่ไม่ไม่เห็นก็ไม่เป็นไร แต่ว่าก็คือมีจอค่ะ สามารถมองเห็นตอนถอยหลังได้ก็มี มีตัวช่วยนิดหนึ่งขี้โกงนิดหน่อย
อืม
<laughs> โอเคไป นั่นเห็นไหมจะเกียร์ มือมือซ้ายไปละ <laughs> มันอยู่ทางนี้ บอกว่า ร่างกายมันยังจำอุ้ยขอโทษ
โอ้ย
<laughs> พูดมาแต่คุย
ถอยหลังโอเคเนี่ย
แล้ว ต้องมองต้องมองรอบข้างก่อน
กลัวแล้ว กลัวแล้ว
ไม่กลัว บอกว่าร่างกายอ่ะมันยังจำเป็นอีกฝั่งหนึ่งอยู่อะ
เห็นวัวใช่ไหมครับ
เห็นค่ะเห็น
โอเคครับ
ห่าง ห่างเยอะ ต้องคอยมอง แล้วก็ตอนนี้เราขับอยู่ที่ไหนบอกคุณผู้ชมสิ
เคยครับที่ไหนอะไรนะ
เราหัดขับอยู่ที่ไหน
อ๋อเอาก็
เราเราไม่ได้ขับบนถนนนะคะ ไม่ต้องห่วง
ใช่ครับ เอาเอาเอากำลังหัดขับรถในเรียกว่าอะไรนะ business park อ่า
อืม เป็น business park ได้เขารู้
park park ธุรกิจ
<laughs> ที่คนเขาไม่มาทำงานกันวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ ก็เลยมาฝึกหัดขับได้ปลอดภัยไม่มีรถเท่าไหร่
ใช่ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ก็เลยไม่มีใครมันก็โล่งเลย
อ้าว อันนี้เราเข้ามาผิดแล้ว เดี๋ยวต้อง
อ่า
อ๋อ อ๋อ ออกได้ ออกได้
ที่อ่าโอเค
ออกได้ ออกได้ เดี๋ยวจะพาไปขับวนเล่นก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาหัดขับจอด จอดเทียบข้าง จอดเข้าซองอะไรก็ว่าไป
อืมถูกมือแล้ว
แน่นอน ให้บรรยายด้วยว่าเบ้ทำอะไรอยู่ <laughs> เพราะเบ้ขับอยู่เบ้พูดไม่ได้
อ่าโอเค อ่า แต่กำลังตอนนี้ก็ก็ขับบนถนนแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าเป็นถนนที่มีรถไปไปมามันเป็นถนนที่ที่อยู่กลางที่ที่จอดรถแค่นั้นมันก็เลยปลอดภัยไม่ต้องอยู่ที่ที่ไม่ต้องอยู่ที่ทางรถไฟโอเค
ทางรถไฟ
train track เรียกว่าทางรถไฟอ๋อโอเค
ทางรถไฟ อันนี้จะขับเล่นสักพักหนึ่งให้มันคุ้นมือก่อนนะคะ
ถ้าจะอ่าเล่นมุกก็ต้องบอกอย่างเร็วว่าเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
<laughs> ไม่ได้ อันตราย ต้องทิ้งระยะ เดี๋ยวขอขับวน
ขวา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 โอเคโอเค
ไม่เอา ขอขับวนสักรอบหนึ่งก่อนให้มันคุ้นคุ้นมือก่อนแป๊บหนึ่ง ให้คุณผู้ชมดูวิวหน่อยชวนคุยอะไรไปก็ได้ อุ้ยเนี่ยลืมเห็นไหม ไม่ได้เข้าเลนเลี้ยวเลย เราตรงไปตรงนู้นก็ได้เนาะ
ก็ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราวนมาตรงไปตรงนู้นดีกว่า
อ่า
ขอขอวนรถเล่นก่อนค่ะ ให้ให้มันชิน ให้มันชินกับรถแป๊บ
โอเคเดี๋ยวก่อนจะต้อง
วนไปจะวนไปทางขวา
Okay, you're gonna go out to the road?
Yeah.
Oh, okay. Bye.
เอา
แถวนี้มันโล่งมันดีมากสำหรับการหัดขับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องนะคะ โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ในที่ที่เราคุ้นเคยแล้ว แล้วเราก็จะลองเข้าไปในร้านจอดรถนะคะ แล้วก็ไปหัดจอดรถกันนะคะ
อืมขับแบบระวังมากเลย
แน่นอนไอดูวิดีโอมาแล้ว
อ่า
เขาต้องให้เช็คด้วย ตอนนี้เราอยู่กันในลานจอดรถกว้างๆมากๆเลย
อ่า
ก็เดี๋ยวจะขับไปหาที่หัดจอด เดี๋ยวไปตรงนู้นดีกว่าค่ะ กว้างกว่า ตอนนี้กำลังหัดอยู่ก็เลยต้องทำตามกฎทุกอย่างว่าแบบต้องเปิดไฟเลี้ยวทุกเลี้ยวแต่จริงๆไม่ต้องก็ได้เพราะว่ามันไม่มีรถ
อืม
แต่ว่าเรากำลังฝึกเพื่อที่จะให้เราไม่ลืมตอนที่เราไปสอบขับ เดี๋ยวจะโดนหักคะแนน <laughs>
Parallel parking แปลว่ายังไง
จอดขนาน
จอดขนาน
อือฮึ I'm gonna turn left.
อันนี้ไม่ใช่ซ้ายนะครับ นี่คือขวานะครับ
Oh, okay.
โอเค
I'm gonna turn right.
อ๋อโอเค
<laughs> I'm gonna park right here.
อืมเนี่ยโอเค
I think I'm good. Yes.
You good? โอเคเป็นห่วงรถ
<laughs> ไม่ชนหรอก โอเค แล้วก็พักตึงอย่างเงี้ย
อืม
คือไม่รู้ทำไมเหมือนกันที่เมืองไทยอะตอนที่ไปสอบอะเขาให้ถอยจากซองหน้ามาเข้าซองหลัง
อืม
แล้วคือไม่เห็นกรวย
อืม
ก็ชน
อ๋ออ๋อผมจำได้อ่าก็คือต้องจอดตรงหน้าแล้วก็ถอยหลังจนถึงนู่นเลย
จอด จอดตรงแยกเนี่ยเหรอ
ใช่แล้วก็
แล้วก็ถอยให้ตรงไปทางนู้นโอเค
ใช่
อ๋อใช่ในวิดีโอเขาบอกเหมือนกันแต่ว่าอันนั้นเขาให้จอดขนานแล้วเขาก็ให้ถอย จอดขนานแล้วก็ถอย เขาอย่างเงี้ยเหรอ จอดอย่างเงี้ยเหรอ
Mm-hmm.
มันก็ถอยเลยเหรอ
Mm-hmm.
โอเค เราก็ต้องมองอย่างนี้ใช่ไหม มองกระจกได้ไหม
Usually use it like look back that way, so.
มองข้าง หลัง
Or that's how I had to do it in my test because I didn't have a camera.
Right.
Yeah, you like look back that way. And you have to do it probably a bit faster than this.
Oh, okay. Like I don't want to put my foot on there.
But yeah, that's probably good. Okay. Just like that.
เบี้ยว
You don't have to end up like perfectly straight.
อ้าว
Um, yeah, ฝึกจอด
จากขนาดนี้
ขนานไหม ขนาน
ใช่
Okay. Do you want me to like get out and like simulate where a car would start?
No,
No?
because that that would be too easy now. เดี๋ยวเราจะไปวนมาใหม่นะคะ เราจะต้องจอดฝั่งโน้น ให้ด้านคนที่นั่งอยู่ติดฟุตบาท โอเค เดี๋ยวเราจะหาที่หัดจอดนะคะ เดี๋ยวจะจอดชิดข้างก่อน ตรงอันโน้นเราก็จะเปิดไฟว่าเราจะหยุด I don't know if I'm close or not.
You're very close.
Too close?
You're very close.
Too close? Very close or too close?
You're good. Perfect.
I'm good? Yes.